นาฬิกายันต์ 5 แถว รุ่นมหาสำเร็จ 60 ปี อาจารย์หนูกันภัย ที่รวบรวมสุดยอดพุทธคุณของสองยันที่โด่งดัง อย่างยัน 5 แถว และยันนะมหาสำเร็จไว้ในนาฬิกาเรือนเดียว สี silver หน้าปัดดำ หล่อเข้ม smart สุขุม ให้ความรู้สึกภูมิฐานทุกครั้งที่ใส่ สี pink gold หน้าปัดน้ำเงิน เรียบหรู ดูแพง สะกดทุกสายตาที่มอง ดีไซน์ล้ำสมัยกับหน้าปัดทรงแปดเหลี่ยม ลักเหมือนยันแปดทิศ ตัวเรือนผลิตจากวัสดุอัลลอย ให้ความแข็งแรง กระจกเป็นคริสตัล sapphire ช่วยกันรอยขีดข่วน และสายหนังซิลิก้าเจล ให้ความนุ่มไม่ระคายผิวเวลาที่สวมใส่ ทุกเรือนผ่านการปลุกเสก หมุนเข็มนาฬิกา โดยอาจารย์หนูกันภัย พร้อมได้ใบรับประกันการันตีว่าเป็นของแท้จากสำนักอาจารย์หนูกันภัยแน่นอน หากอยากเปลี่ยนชะตาชีวิต พลิกดวงชะตา ต้องนาฬิกายันต์ 5 แถว รุ่นมหาสำเร็จ 60 ปี อาจารย์หนูกันภัย เท่านั้น